วันนี้หลับยาวฮะ หลับไป10 ชั่วโมงกว่าต่อเนื่องเลยนะฮะ โอ้ มันมากเลย ก็ ตัวช่วยเดิมๆฮะวานโดซันกับโลลาซิแพม แล้ววันนี้เพิ่มตัวนี้ ถุงเท้าซัมมิตฮะ ใส่นอนด้วย โอ้หลับสบายนะบางคนบอกว่า มันรัด มันใส่ไปฮะแล้วมันจะเคยชินเพราะว่ามันจะไป บีบให้เส้นเลือดเนี่ย พอลงไปปลายเท้าแล้วมันจะหมุนเวียนกลับมาอีก ผมเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดใน3 คู่นะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันใส่เวลาผมไป เดินไปข้างนอกไปเต้นรำไปอะไรผมว่าใส่ตัวนี้เนี่ยมันช่วย ได้ช่วยเลือดหมุนเวียนในร่างกายเราจะดีขึ้น ซัมมิตนะ <laughs> ไม่ได้โฆษณาไปลองค้นคว้าหาซื้อเอาเองนะครับ ดีอะไรดีผมบอกต่อครับ